ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วัน เจ้าเพลินเสียลืมป้า ลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้า ปีกว่า ตั้งตารอ คอย หรือน้องกลายไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย หรือน้องกลายไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง